โอเคครับผมก็กราบ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้อยู่กับผมนะ ทีที่แปดสองโอ้ยไม่เหมือนของสเกลเลยอะ อันนี้คือปืนของสเกลนะ สเกล แล้วปีปืนยิงหนึ่งครับเป็นของสเกลนะ น่าจะเป็นปืนอะของสเกล แล้วก็มีอาวุธหนึ่ง นี่ครับ คือของสเกลเหมือนกันครับ วันนี้ เราจะมาฟาร์มตังค์นะ นี่อันนี้ อันนี้เหมือน อันนี้เหมือนของสปายมากกว่าเหมือนของสปายเลย นี่เฮดลี่ป่ะมีเฮดลี่ป่ะนะเฮดลี่เนี่ย อันนี้เหมือนของเฮดลี่แต่ว่าไม่ใช่อันนี้เป็น ที่ใส่กระสุนเป็นสีเขียว ครับ เออยังยังยัง ขออภัยนะ <laughs> ลืม ผมด้วยนะเออลืมลืมบอกว่า แค่นี้นำครับ โอ้โหอันนี้ เอ เค แบบธรรมดา อ๋อ อันนี้คือ เอ เค คนละแบบเลยนะครับ อันนี้ อันนี้ เอ เค ตัวเต็ม มัน เอ เค คนละแบบอะมันไม่ใช่ เอ เค ครับ มันก็คนละแบบไปแล้วแหละบอมฟุก้านะครับเอาบอมฟุก้ามานิดหน่อย เอาเนี่ย มาสองลูกครับโอเค ครับพร้อมแล้วครับ เราจะเป็นทหารกัน เราจะไปเป็นทหารนะ รับจ้างทหารนะ เฮ้ยเราไม่สามารถออกไม่ได้ โดนเหล็กกั้นแล้วก็ซอมบี้มากมาย โอ้ยชิบหาย ยังไงตัวนั้น ใช้ ท่าเท้าหลินลิ่วหรือไงน่ะ เท้าหลินลิ่วไอ้ นินจานารูโตะเป็นไง นารูโตะทัชชาร์จ มาเลย มาเลย เออเลี้ยงง่ายเนาะไอ้ปืนมันเลี้ยงง่ายว่ะ ไม่เหมือนไอ้ไม่เหมือนอะไรนะปืนอื่นๆ เลี้ยงง่ายมากเลยอะ มันมีล็อกเป้าแบบ มีอะไรล้อมมาด้วยเนาะ นินจาฟอร์ตไนท์ มาครับ ผมเล่นคิกเอามาดิเราเล่นตัวต่อตัวฟันต่อฟัน ตื้อดื้อดื้อดื้อยา เล่นขี้เกิน มาแล้ว เราปกป้องแถวนี้กัน เอ เค ให้หมดก่อนแล้วกัน โอเคอุ๊บโดนแล้ว ฟ้องเลย ไปเลย ครับ โอเคครับ แล้วสเกลเว้ย go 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 ไปครับไป ไปครับ ไม่ได้ออกจากประตูหรอก มากั้นประตู มาพร้อมแล้ว เฮ้ยทางพังเร็วจังวะ เอาไรเฟิลดีกว่า อืม อืมไรเฟิลก็เล็งเล็งยากเหมือนกันนะ อืม อืมกะระยะนะครับต้องกะระยะเอา มันอยู่กับความแม่นนะครับอยู่ที่เอ้ยเอ้ย เรารับเพิ่มพื้นที่อยู่เอ้ยอะไรอะ มีชีวิตตรงนี้ด้วยเหรอ อ่า เยสเค กรอบมาเลยยา ยาก็ต้องมา สลับสลับสวิตช์นะ โอเค ตรงนั้นไม่มีปัญหามั้ง เรียนกระสุนเยอะเกินไป เออเราไม่ได้ทดลองไอ้ปืนนี้เลยดีกว่า เราเคยไปทดลองแล้วนะท่านผู้ชมผม ได้ทำการทดลองมาแล้ว โคตรเท่ เย็ดเป็ด เออเราต้องทดลองปืนนี้ด้วย อย่าลืมอย่าลืมนะอย่าลืมนี้ กระสุนจะหมดแล้ว ปืนสเกลมันมีแค่นี้เหรอกระสุนเนี่ย ไปใช้ให้หมดดีกว่า เดี๋ยวค่อยไปใช้ อาร์ พี จี ครับ โอเคมาเลย แต่เปิดด้วย เจ้านี่ก่อนครับไรเฟิล ปัง อืมยิงแม่น ปัง เออพอดีเลย <laughs> โคตรแรง เย็ด เย็ดแค่ อาร์ พี จี โคตรแรง โคตรแรง จะเปิดด้วยไอ้นี่ จะเปิดนะ ไปเลย ไอ้หำ โอ้เอา ฆ่าได้เฉยเลย เออเออกูเกลียดมึง กูว่าเปลี่ยนแรงเหรอเฮ้ย ซามูไร อืมท่าลอยหลินเลี้ยวเหรอเออ ยิงเล่นเฉยเลย มาเลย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  ชักแมกกาซีนกัน เย่เหลือสิบห้านัด ไปเลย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  เหมือนเหมือนเหมือน เมื่อกี้เหมือนเห็นซุปเปอร์แมนเลย ตกใจนึกว่าซุปเปอร์แมน <laughs> ตกใจนึกว่าซุปเปอร์แมน แผนนี้ จะรับล้าง ไปละ โอ้โหว่าได้สามคน ดูในเฮียนี้เนี่ย ขอไปเรื่องคำหยาบผมไม่คลายคำหยาบ มากเท่าไหร่ครับ ปั้ง ปั้ง โอเค แมกกาซีน จากนั้นก็ยิงเลยนะ โอ้เหลือสิบสองนัด โอ้โห ประหยัดให้มากกว่านี้ จะมาใช้ต่อ <laughs> จะระเบิดเองจะยิงตรงนี้ตูมเลย จะยิงเข้าไปนะระยะนี้นะผมขอนะ ไปยังไปยังรอให้มันมาเยอะก่อนนะครับ ขี้เกียจซ่อมไม่ต้องซ่อมหรอก มาเลย รอให้มันออกมาก่อนครับ ยิงบนพื้น โอ้โห โดนตัวเองด้วยไอ้ควายเอ้ย เอ้ยแค่มาเลย ไม่ต้องประหยัดเอามันอย่างเงี้ย ไปซื้อไปซื้อกระสุนฟรีไปข้างตลาดดีกว่า ซื้อกระสุนข้างตลาด อืมอืมไรเฟิลดิไรเฟิล ไรเฟิลไรเฟิลตอนนี้ไรเฟิลคนละแบบ ใช่ป่าวะ มันก็ไรเฟิลเหมือนกันป่าวะ ผมไม่รู้นะถ้าเกิดผมเรียกชื่อปืนผิดก็ ขอ ขออภัยประการใดนะ ประการใดประการใดประการใด อ่ะทำคลิปมาสิบสองนาทีแล้วเหรอ มาเลยมาเลย อาร์ พี จี โคตรแรงฮิตเค เอเคหมดแล้วเหลือแต่ไรเฟิลแล้ว ปัง อ้าว ไม่ ไม่ไม่นะไม่นะไม่ไม่ ห้ามมาเด็ดขาด ยิงไข่ มาเลยก็มาดิครับ ใช้กระสุนหนึ่งหมดยังดีกว่าแล้ว อืม แมกกาซีน โอเค ไปเลยวิ่งตืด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  มาแล้ว โอ้ไรเฟิลโคตรแรงเลยเย้เท่ มัน น่าจะถ้าเกิด ผมขอเรียกไรเฟิลด้วยนะครับถ้าเกิดผิด ถ้าเกิดพูดผิดประการใดขออภัยนะครับ แต่ว่าผมขอเรียกไรเฟิลแล้วก็ได้นะ ผมขอเรียกไรเฟิลก็ดีกว่านะ เรียกง่ายนะผม มันง่ายครับ เรียกง่ายกว่า ปืนไรเฟิลนะ มันเรียกง่ายนะ เอาเลยไอ้โง่ ฮาโตริเหรอฮาโตริเหรอฮาโตริ ไอเดียนจานารูโต นารูโตะเฮ้ยเฮ้ยผู้ผิดขออภัยนะ ว้าว เฮ้ยมึงมาเปล่ามาเปล่าเล่นมวยไทยอ่ะมวยไทยอ่ะรู้จักมวยไทยเปล่า มวยไทยเปล่ามวยไทยเปล่ามวยไทย แดกยาได้ เล่นนี่ที่ขี้โกงมากเลย อืมดื่มยานี่ขี้โกงมากเลยปะ